เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ในเกม Siren Head <laughs> แล้วก็สตาร์ทตอนนี้เลย โอ้ยขี้มูกตาดัก โฆษณา ทำไมเมื่อกี้มันโฆษณาวะ แต่เพลงน่าจะติดลิขสิทธิ์นะนะ <laughs> เออ จะบอกให้ อันนี้ก็ Your campfire dying out กำลังจะดับ อ๋อ ดับแล้ว Fire keep the firewood หาเชื้อเพลิง แล้วก็ต้องออกไปตามหาแล้วก็ นะ ไกลยังวะเนี่ย กี่กิโลวะ โอ้โห ถ้าเดินป่าจริงคงน่ากลัวน่าดูเลย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม Siren Head มันตัวนี้วะ Quest A O I You and อะไรสักอย่าง You and You and your friend have come to this forest for camping to be close to nature โอ้ย อันนี้ go out and collect firewood to start campfire อ๋อ เอาไปจุดแคมป์ไฟกับเพื่อน Hello yo what's up bro อันนี้วิ่ง อ๋อ วิ่งวิ่ง มี stamina เลย แต่ มันน่าจะเป็นตาย่านน่าดูเลยนะ เดือนเดือนโอ้ยวิ่ง มันน่าจะเป็นตาย่านมากๆเลยนะ จะบอกให้ ผมคือคนอีสาน <laughs> โอ้ย อะไรวะ อะไรนี่คืออะไรเก็บยังไง เก็บจังได อ้าว เก็บแล้ว ไปต่อ โอ้ย ตามต้นไม้ โอ้ย ตายตายตาย กลับไปที่ return to campfire อ่ะ ตอนนี้ ปึ๊บ ปั๊บ เพื่อนอยู่ด้วย โอเค เรียบร้อย โอ้โห อ้าว ผ่านแล้วเหรอ อ้าวโฆษณาอีกแล้ว โอเค ก็เลิกหายโฆษณาอีกแล้ว ไปต่อ next โดนเน็กบอดไล่ฆ่าไป โดนเน็กบอดไล่ฆ่าไป เออ ไม่เนาะ ไม่ข้ามเลยแล้วกันอันนี้ มาเยอะเกิน Your friend are missing หาย เพื่อนหาย สุดยอด Go look and for them. You wake up the night คุณตื่นมาใน ตอนคืนแล้วก็ไม่เจอเพื่อนคุณต้องตามหาเพื่อนคุณในที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ ไม่อยากออกไปเลยอะ ไม่ได้กลัวผีอะไรนะ กลัวเจอมันมา jump scare ตุ้งแช่ที่หน้า แต่จริงๆมันโคตรเตี้ยเลยตัวผีเปลี่ยนอะ อะไรวะเนี่ย คืออะไร มาแล้ว เออ เสร็จแล้ว ไงต่อ โอ้ย เสียงพี่เป็ดหัวลำโพง เอาแล้วไงต่อ เห็ด อันนี้คืออะไร เอ็นโอ้ย เออมาอีกแล้ว โอเคไป ไปต่อ เอาอีกแล้ว สรุปคลิปไม่มีอะไรเลย เช็ค เอ่อ อันนี้ สรุปคลิปไม่มีอะไรเลย นอกจากโฆษณา is all similar บาบาบา เอาไปให้ง่ายๆเลยคือ มัน มีแต่ซีมอะไรสักอย่างอะไม่ได้เฮดใครแปลออกก็แปลไป ผมว่าแปลไม่ออก ทำไมมันตัวเตี้ยอย่างเนี้ย เอาเอาละ เอาละ ตายละ เรียนไวๆเลย แหงเรียนไว้แหงใดเอ๊ะ โอ้ย ว่ามันเริ่มไม่น่าใช่คนอีสานแล้วเนี่ย เออว่าอยู่ทำไมตอนนั้นมันเห็นอยู่เนี่ย ไปไปไปเดินไป ถึงแล้ว อะ เอเลี่ยน อีกแล้ว โอเคไปด่านต่อไป เอาอีกแล้ว โอเค quest ที่สี่ You must find a way contact for help there are tower here there may I have phone มีโทรศัพท์แต่ไม่มีสัญญาณ ไงวะเอ้า มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ อันนี้คืออะไร โอ้ยเลื่อนภาพหน้าจอไม่ค่อยได้เลย Sensitivity มันโคตรกาก เกมเนี้ย เออ ผมจะบอกว่า Sensitivity เกมเนี้ยมันกากมากเลยนะ ตอนหลังเราจะได้สู้กับบอสอะไร เก็บ เอาอีกแล้ว เอาจริงๆโฆษณามาอีกนิดเดียวจะเปลี่ยนเกมแล้ว เปลี่ยนเลยดีกว่า เอาเป็นว่า มันให้เราไปต่อ The wire is broken อะไรสักอย่างมันพัง เราต้องไปซ่อมมันนะ แล้วก็เพียแคมป์ของเรานั้นถูกปิด เราต้องหาทางเคลื่อนย้ายไอ้ก้อนหินบ้าๆบอๆนั่นไปนะ ไม่กดอะไรตรงนี้ ตรงนี้ใกล้ผมกระโดด เอามาแล้ว ไงต่อ แฉลง เก็บมาทำไม โอ๊ย กดผิด แล้วก็กลับไปอีกสองร้อยเมตร คนอะไรวะเนี่ยมันวิ่งได้ไวขนาดนี้ เอาง่ายๆคือไปเล่น Call of Duty ยังจะดีกว่าเล่นเกมแน่นะ อย่างวะ มันให้เราทำอะไรเนี่ย มันเป็นเกมผีที่ไม่น่ากลัวที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมา ฮัลโหลพี่เป็ดสลินเฮด โหลโหล โหลโหลโหล แค่ แค่เนี้ย เอา จบคลิปเลย พอ เลิกเล่น เลิกแล้ว เลิกแล้ว